สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับต้าจากโอเคคาร์เซ็นเตอร์นะครับนี่นะครับสาขาพานทองนะครับวันนี้ พามาชมนะครับหนึ่งรุ่นนะครับอีโคคาร์จากค่ายนิสสันนะครับ คันนี้เป็น นิสสันมาร์ชนะครับ เอ่อเป็นโฉม สองพันสิบเอ็ด นะครับตัว สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้เป็นตัว E นะครับรถเล็กราคาเบานะครับเบามากๆเบาทั้ง ราคารถแล้วก็ ตัวรถด้วยนะครับเพราะมันเป็นรถเล็กเป็นรถอีโคคาร์นะครับเครื่องพันสองนะครับคันนี้เครื่องพันสอง เอ่อคันนี้มีดียังไงนะครับก็บอกก่อนว่า ด้วยเป็นรถอีโคคาร์ก็จะเน้นประหยัดนะครับเน้นประหยัดเน้นใช้งานได้จริงนะครับแบบว่า เอ่อ ใช้งานในเมืองนะครับผู้หญิง นะครับเน้น ผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้แหละแต่ว่า มันจะกระทัดรัดคล่องตัวนะครับเพราะเป็นมีช่วงที่สั้นนะครับช่วงที่สั้นแล้วก็ สามารถ ปรับเบาะได้อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปชมนะครับคันนี้มีดียังไงมั่งคันนี้มากับไฟ หน้าโตๆเลยนะครับก็จะคล้ายๆมินินิดนึงนะครับแต่ถ้า ให้เปรียบแล้วมันก็ไม่คล้ายเท่าไหร่หรอกนะครับก็ นี่ก็มีไฟหน้านะครับโตๆเลยนะครับ คันนี้มากับสีเทานะครับสีเทา สีเทานะครับสีเทา ตัดหมอกไม่มีให้นะคันนี้ อ่าก็จะได้กระจังหน้าโครเมียมนิดหน่อยนะครับคันนี้ ด้านหน้านี่ก็ ดีไซน์สวยดีนะครับ ตัดกับโครเมียมนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้นะครับด้านในนะครับไม่ได้ด้านนอกเนาะ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านในนะครับ มาพร้อมกับแม็กคันนี้เป็นแม็กแต่งนะครับหก หกก้านคู่นะครับตัวนี้เป็นหกก้านคู่สีเงินนะครับสีบอลนะครับ ขอบสิบห้านะครับ ยางของ Continental นะครับ Continental โอเคนะครับขอบสิบห้าเนาะให้ไฟเลี้ยว ตรงแก้ม หน้านะครับมาด้วยไฟเลี้ยวที่กระจกไม่มีนะครับ แต่กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าแต่ว่าพับเก็บไม่ได้นะครับต้องใช้มือ ใช้มือพับเอานะครับ อ่ะมือจับยังเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับไม่ได้เป็นโครเมียมนะครับตัวนี้เนาะ กันทรงกันศาสตร์ให้นะครับ คิ้ว กระจก คิ้วประตูนะครับ มีมาให้นะครับ อันนี้เนาะด้วยความที่เป็นรถเล็กนะครับ อ่า ก็จะมีปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้ก็ของเดิมเขานั่นแหละนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับเป็นแก๊ป นะครับ เป็นแก๊ป ด้านท้ายนะครับ นี่เป็นแก๊ปตรงนี้ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูด้านในกัน ด้านในนี่ก็ เอ่อ สามารถใส่ได้เยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่ก็มีพวกอุปกรณ์อะไหล่นะครับ ล้อ อะไหล่ให้นะครับ เครื่องมงเครื่องมือมีให้นะครับ แล้วก็อันนี้ฝาปิดนะครับ ส่วนเบาะนะครับ คันนี้มันเป็นนิสสันมาร์ช มันจะพับแบบว่า พับไปเลยนะครับ มันจะพับแบบ เอ่อแจ๊สหรือว่าพวกยาริสไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพับให้ดูเนาะ คันนี้มัน มันพับไปเลย มันไม่ใช่หกสิบสี่สิบนะครับ ก็คือมัน มันได้อย่างนี้ไปเลยนะครับ พับทีเดียวไปเลยนะ ถ้าเป็นแจ๊สหรือว่ายาริสจะเป็นหกสิบสี่สิบพับได้สอง สองอย่างนะครับ แต่นิสสันมาร์ชเขา พับ ทั้งชุดไปเลยนะครับ อ่า ก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า เหมาะครับเหมาะ รถเล็กๆ รถซื้อกับข้าว จ่ายกับข้าวตลาดอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ ด้วยความที่เป็นรถ อ่า อีโคคาร์นะครับ ประหยัดน้ำมัน ประหยัดตังค์นะครับ ราคาถูกนะครับ ก็จะ ให้ อุปกรณ์ แต่ก็ให้มาเยอะนะครับ อุปกรณ์ให้มาเยอะอยู่ เนาะ ก็ มีในส่วนของรถคันหนึ่งจะมีได้นะครับ ก็คันนี้ก็มี เอ่อ แอร์แบ็ก ด้านคนขับนะครับ ให้ นะครับ ฝั่ง ผู้โดยสารฝั่งซ้ายไม่มีนะ ก็ จะให้วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ มีมาให้ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ มีมาให้นะครับ เอ่อ ซีดง ซีดี มีนะครับ มีมาให้ แอร์ manual นะ แล้วก็ช่อง แอร์ ก็มี กลมๆแบบนี้นะครับ น่ารักน่ารักนะครับ ส่วนคันนี้วิ่งมาเท่าไหร่ คันนี้วิ่งมาเดี๋ยวนะดูให้ คันนี้ นิสสันมาร์ช วิ่งมา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ พอกับราคาขายเลยนะครับ ราคาขายเราก็แสน แปด หมื่นแปดพันบาทนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้เนาะเบาะเป็นเบาะผ้าภายใน ก็เป็นเบาะ เอ่อภายในนี่เป็นสีดำโทนดำนะครับ เบาะผ้าโทนดำแล้วก็คอนโซลหน้านี่ก็จะเป็น สีดำนะครับ มีตัด ขอบเทาตรง พวกเครื่องเล่นนะครับ พวกเครื่องเล่นซีดีนะครับ ก็จะ ตัดให้ประมาณนั้น อ่า ถามว่าคันนี้มีอะไรดีอีกก็ ประหยัดน้ำมันแน่ๆหนึ่งนะครับ แล้วก็สองนี่ใช้งานสะดวกคล่องแคล่วนะครับ ใช้ในเมืองหรือว่าออกต่างจังหวัดอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ใช้ในเมืองจะดีกว่านะครับ เพราะมันรถช่วงสั้นแล้วก็ คล่องตัวกว่านะครับ ไม่จุกจิกนะครับนิสสันค่ายนิสสันเขาไม่จุกจิกนะครับ รถ จะเครื่องทนทานอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้านิสสัน อ่า เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะครับ กุญแจเนี่ยเป็นกุญแจรีโมทนะครับอันนี้ทำให้ใหม่นะครับสวยๆงามๆไปเลยนะครับ คันนี้มากับโปรของเดือนนี้นะครับโปรถ้าอยากได้โปรเดือนนี้ก็ รีบๆจองกันเข้ามานะครับจองพันเดียวนะครับเอาโปรขับฟรีถึงสิ้นปีนะครับ ผ่อนอีกทีปีหน้านะครับเอาโปรนี้ไปเลยนะครับแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์กล่องนะครับจากทางร้านนะครับสามเดือนนะครับ แต่ก็มีของธนาคารอีกปีหนึ่งนะครับถ้าใครอยากได้โปรนี้นะครับออกรถศูนย์บาทนะครับหรือว่าอยากจะดาวเพิ่มก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เก็บตังค์ไว้นะครับ ใช้ฟรีดาวดีกว่าเนาะ ก็ ของเราก็ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น ภาษีพรบค่าจัดค่าโอนอะไรประมาณนี้นะครับเรา ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็แถมกล้องไปให้อีกหนึ่งตัวแถมข้าวสารอีกสองถุงนะครับของเรา นอกจากจะขับฟรีแล้วนะนะครับก็ ด้านหน้านี่ก็ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับใสๆคลีนๆนะครับ มาเช็คดูได้เลยใครใครใคร อยากดูนะครับใครชอบคันนี้นะครับกับราคา หนึ่งแสนนะครับแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ จองพันเดียวนะครับผ่อนอีก สามพัน นะครับจอง พันเดียวนะครับผ่อน สามพัน กว่าบาทคันนี้นะครับภายใน เดือนนี้ผมบอกเลยว่าภายในเดือนนี้นะครับถ้าไม่จองภายในเดือนนี้ก็คือไม่ได้โปรนี้แล้วนะ ฉะนั้นใครอยากได้ รีบๆมาจองกันนะครับวันนี้ แค่นี้ เดี๋ยวมีตัวอื่นนะครับ แนะนำต่อไปนะครับเดี๋ยวจะ เอาคันอื่นมารีวิวมั่งนะครับยังไงวันนี้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ